กิจกรรมแรกนะครับจะเป็นกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ กิจกรรมที่ 2 เป็นพิธีวางพานพุ่มถวายราชสดุดี ถวายพระพร
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ สังฆังนะมามิ ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทานาเวระมณีสิกขา
สัพพพยวินาสายะ
สัมมาสัมพุทธัสสะอนุตตโตปะนะสะเสนะมะระยะมะกะนะนิอาริอันโตปะระนะตมุจตังเอวะเมวะอิโตทินังวะสมิจตุ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์เสนาะกลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi พร้อมด้วยคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษา ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างล้วนสำนึกในพระเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้
ประสงค์ใด จงสถิต ดัง บนพระฤทัย
ระวังนะคะ ระวังนะคะ
ระวังนะ